สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพอๆผม Bawyor Channel นะพี่น้องนะมันก็ได้แนวแซ่บๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าครับผมเป็นเมนูจุตับนะพี่น้องนะจุตับพี่น้องเอ้ย Bawyor ได้ตับมาโลหนึ่ง พี่น้องขอ Bawyor มาหลาย Bawyor จุตับหน่อยว่าสันเอา จัดให้เด้อพี่น้องเด้อพี่ ได้ตับงัวมา โลหนึ่งพี่น้องเอ้ยตับงัวโลหนึ่งมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำ Bawyor เด้อบ่ต้องอีหยังมากมายดอก มีแจ่วน้ำมันงา แจ่วน้ำมันงา Bawyor ใส่ ไอ้พริกเผาไปพร้อมพี่น้องพี่แจ่วน้ำมันงา กับแจ่วขมนะพี่น้องนะอันนี้เป็นแจ่วขมบ้านเฮามาพี่น้องมาสิบแสน Bawyor เด้อเอา ก่อนอื่นกะ ก่อนเฮาสิเปิดเนี่ยเฮาก็จัด แกะข้าวก่อนนะพี่น้องนะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วันนี้ เอฟ ซี ขอมาหลายนะพี่น้องนะได้เวลาจัดให้แล้ว มา ขออนุญาตเด้อ โอ้ย พี่ ขอน้ำมันงาก่อนนะพี่น้อง น้ำมันงานี่ คนๆไปนี่เลยน้ำมันงาโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ แบบนี้เลย เพีย จุตับน้ำมันงา อืม อืม คักหน่อยแซ่บ หืมหอมคัก พี่ อืม มีลูกโดดพร้อม อืม เจ้าขมดู โอ้ คักคือกันนะพี่น้องนะอันนี้เป็นแจ่วขมบานเฮา อืม พี่ ต้นบ่ต้องเฮ็ดต้นหน่อยนะพี่น้องนะมันมันบ่สะใจนะพี่น้องนะ อืม โอ้หวานครับ อืม แซ่บพี่น้องเลย อืม อื้อหือ ครับ ตับงามๆคักนะพี่น้องนะเอาขอสดเลย อื้อหือ อืม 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 โลหนึ่งพี่น้องเลย บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้องก็ขอมาหลาย อืม อืม สะใจขนาด อืม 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 น้ำมันงาต้องกินครับสาหร่ายพี่น้อง อืม อืม นี่ ตับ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  ขอตอนหนึ่ง โอ้วันนี้เลย แสบไปหน่อย น้ำมันงาเนี่ยมันจะ ทำให้ตับบ่คาวนะพี่น้องนะ มาเจอกับพริกเผาหอมโอ้หอม ใส่น้ำมันงาไปโอ้คัก แสบพี่น้องเลย แบบนี้เลย ขอน้ำมันงาก่อน แซ่บพี่น้องนะ น้ำมันงาอีก ครับ แซ่บ คนแบบนี้ นี่ ครับ คักนะพี่น้องนะหอม ใส่พริกเผาไปนะบู๊ อันนี้ก็ จิ้มแจ่วเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนใหญ่ๆแบบนี้ โอ้ยอย่าว่าพี่น้องว่ะเอา มา หั่นให้พี่น้องเบิ่งสดๆนี่แหละ โลนึงพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิกินบ่เบิดได้นี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า แซ่บอีหลี นี่ เอา มา พี่ ขอเป็นแจ่วขมแล้วกัน อืม คักพี่น้อย กินกันบ่ลงเลยแจ่วขมบ้านเฮาก็คักนะพี่น้องนะ อืม ใบบัวบก อืม อืม น้ำมันงานี่ก็ สุดยอดดีพี่น้องเลย <laughs> คักเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องลองไป ลองไปจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เปิดใจเดี๋ยวลองไปจัดเบิ่งพี่น้องเลย น้ำมันงา กับน้ำพริกเผา แล้วก็ใส่โรย โรยเม็ดงาหน่อย หอมๆ อืม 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 อืมคัก พี่ งามคักพี่น้องเอ้ย เอา อืม หวาน แซ่บ อืม คัก โอ้ย แจ่วขมพี่น้องเอ้ย อืม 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 นี่ขอเป็นน้ำมันงา น้ำมันงาจนเบิดพี่น้องเลย อืม คักดี อืม อืม สดเลย อืม คัก อืม อืม คักนะพี่น้องนะเป็นเมนูจุตับพี่น้องจุตับ กินกับน้ำมันงาโอ้น้ำมันงานี่หอมนะพี่น้องนะใส่พริกเผาไปน้ำนี่โอ้โหดับมันจะดับความคาวของตับนะพี่น้องนะ คักแสบ อันนี้ก็เป็นแจ่วบีสดขมโค้มอำลามโอ้คักนะพี่น้องนะเป็นเมนูจุตับเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องขอมาหลายบ่ยอมบ่เคยมีเวลาจัดให้นะนานๆจัดเถื่อพี่น้องเลยเอาเอามาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้กับ Bawyor ขอขอบคุณเด้อพี่น้องสู่คู่สู่คนเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจกำลังใจ Bawyor Bawyor ขอบคุณพี่น้องหลายๆสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องพี่แค่นี้แหละสวัสดีครับ